สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูที่ดินที่สวยมากๆเลยครับ ติดกับถนนด้วยนะครับ ที่ดินอยู่ที่ 544 ตารางวานะครับ ราคาอยู่ที่ 19.5 ล้านบาทนะครับ ที่ดินถมสูงจากถนน 2 เมตรด้วยกันนะครับ กว้างติดถนนสุวินทวงศ์นะครับ อยู่ที่ 44 เมตรครับ ความลึกนะครับ อยู่ที่ 49 เมตรเลยนะครับ เราไปเดินดูด้านในกันครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เกิดจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับ มีลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ตรงสนามสวนกีฬากมล FBT นะครับ มาจากนี่เพียง 15 นาทีเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับมี7-Eleven ด้วยนะครับ ทางมาแล้วก็จะมีปั๊มปตทนะครับ ด้านข้างก็จะมีบริษัทอยู่นะครับ จากร้านปูกาเอเบเกอรี่อยู่ที่ 2 นาทีเท่านั้นครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็ไปสถานที่ราชการนะครับ เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินสวยๆ ติดถนนนะครับ ในกรุงเทพก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0880889414 นะครับ สำหรับการทำเปิดออฟฟิศนะครับทำธุรกิจก็ได้ครับ ย้ำนะครับว่าสามารถติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรชัดเจนนะครับ แล้วก็ป้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ